Monday Milk Time นมและขนมเค้กกล้วยหอม Lunch Time ทงคัตสึราเมน มากิซูชิ ไก่อบซอสแอนโชวี เทมปุระรวม ไข่ม้วนญี่ปุ่น ซุปข้าวโพด และแอปเปิล Snack Time ข้าวโพดคลุกเนย และกล้วย After Snack โอปันยากิไส้ส้ม Tuesday Milk Time นมและขนมเค้กโรลช็อกโกแลต Lunch Time ข้าวผัดอเมริกัน ผัดหมี่ฮ่องกง ไข่ลูกเขย ผัดบรอกโคลีหมูสับ หมูทอดครีมมะนาว ซุปบรอกโคลี และสาลี่ Snack Time แพนเค้กกล้วยหอมและแตงโม After Snack โดนัทโกโก้ Wednesday Milk Time นมและขนมมัฟฟินบลูเบอร์รี่ Lunch Time ข้าวอบมัน ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง มักกะโรนีคาโบนาร่า หมูผัดฟักทอง ผัดเห็ดเนยกระเทียม ซุปแครอท และฝรั่ง Snack Time วาฟเฟิลสติ๊ก และแอปเปิล After Snack วุ้นหยดน้ำ Thursday Milk Time นมและซาลาเปาไส้ใบเตย Lunch Time ข้าวอบข้าวโพด ราดหน้าหมูนุ่ม ผัดผักบุ้งฝอย สเต็กไก่ซอสเนงิ ไข่ออมเล็ต ซุปเห็ด และกล้วย Snack Time โตเกียวไส้เผือกและสาลี่ After Snack โดรายากิไส้ครีมคัสตาร์ด Friday Milk Time นมและขนมปังสังขยา Lunch Time สปาเกตตี้ white sauce แครอทผัดไข่ ข้าวผัดอิตาเลียน ไก่คาราเกะ ไข่ครก ซุปมะเขือเทศ และแตงโม Snack Time choc ball และฝรั่ง After Snack ไทยากิไส้สตรอเบอรี่